ผมเองก็เคยมีปัญหาเรื่องการเข้าหาคนครับ รู้สึกว่าตัวเองเป็น introvert เนาะเข้าสังคมไม่เก่ง ไม่มั่นใจในตัวเอง ทักทายไปหาเพื่อนใหม่ไม่เก่ง ยิ่งพูดต่อหน้าผู้คนเนี่ยไม่ได้เลยไม่ไหวเลยเมื่อก่อน แต่ก็รู้ดีว่าไอ้ทักษะเนี่ยมันเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญมากๆ ในการเติบโตก้าวหน้าในชีวิต ผมก็เลยเริ่มพยายามฝึกฝนแล้วก็เริ่มแก้ปัญหานี้มาหลายปีแล้วครับ หนึ่งในสิ่งที่ช่วยผมได้มากๆเลยก็คือตำราเล่มนี้ครับ วิธีชนะมิตรและจูงใจคน เป็นหนังสือที่ดีมากๆ อ่านมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะเผื่อใครอยากได้ และในคลิปนี้ครับผมจะตกตะกอนจากทั้งหนังสือเล่มนี้ และจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเอง ในการเอาชนะเรื่องการกลัวเข้าสังคม เรื่องความไม่มั่นใจในตัวเอง ในแบบตามโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นทำสมาธินะครับ คิดภาพตาม และฟังคลิปนี้ให้จบ ผมบอกเลยว่ามันจะปลดล็อกความกลัวของคุณ เหมือนกับที่มันเคยเกิดขึ้นกับผมมาแล้วอย่างแน่นอน ไปฟังกันครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราต้องบอกตัวเองก่อนว่าการเข้าสังคมมันคือทักษะไม่ใช่นิสัย เพราะทั้งหมดมันเริ่มที่ mindset เลยครับ และไอ้ mindset ข้อนี้ข้อเดียวเลยเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะหลายคนนะครับมักจะเอา สอง เรื่องนี้มารวมเป็นเรื่องเดียวกันไอ้เรื่องทักษะการเข้าสังคมกับนิสัยการเป็น introvert extrovert ซึ่งเอาจริงมันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันจริงๆก็ได้นะ แต่ส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยเมื่อก่อนผมมีปัญหาเรื่องการเข้าหาคนไม่เก่ง เข้าสังคมไม่เป็น ไม่กล้าพูดคุยกับคน ไม่กล้าเข้าสังคม และวันที่ผมปลดล็อกและเอาชนะความกลัวนั้นได้ ก็คือวันที่ผมหลอกตัวเองและเรียนรู้ที่จะเอาสองเรื่องนี้แยกออกจากกัน ผมบอกตัวเองว่าเฮ้ยไม่ใช่ นี่เราอ้างว่าฉันเป็น introvert ฉันเลยเข้าสังคมไม่เก่ง ฉันเลยพูดกับคนไม่เก่ง หรือบอกว่าฉันเข้าหาคนเก่งเพราะฉันเป็น extrovert ยังไงล่ะ ซึ่งมันอาจจะจริงก็ได้นะ แต่ว่าผมอยากแก้ปัญหานี่ไง ผมก็เลยเปลี่ยนมุมมองนิดนึง พยายามบอกตัวเองว่าเฮ้ย introvert กับ extrovert มันไม่ใช่เรื่องของการเก่งกับไม่เก่ง มันคือเรื่องของการชอบกับไม่ชอบ introvert อาจจะไม่ได้หมายความว่าคุยกับคนไม่เก่ง แต่แค่ไม่ชอบคุยกับคน จะเสียพลังงานเมื่อได้เจอกับคนเยอะๆ แล้วจะได้พลังงานเมื่อได้อยู่คนเดียว ส่วน extrovert ก็แค่ตรงกันข้าม คืออาจจะไม่ได้หมายความว่าคุยกับคนเก่งก็ได้ แต่แค่ชอบอยู่กับคนเยอะๆ ชอบเจอผู้คน จะได้พลังงานเวลาเจอคนเยอะๆ แล้วจะเสียพลังงานเวลาอยู่คนเดียว และเมื่อผมเปลี่ยนมุมมองตัวเองเป็นแบบนี้ พยายามสะกดจิตตัวเองให้เข้าใจแบบนี้ ก็ทำให้เราเห็นได้ว่าสิ่งที่เราชอบเราอาจจะทำได้ไม่ดี แล้วสิ่งที่เราทำได้ดี เราอาจจะไม่ชอบก็ได้ มันแยกจากกัน มันไม่ใช่อย่างเดียวกัน ทีนี้หมายความว่าทักษะการเข้าหาผู้คนกับไอ้ความเป็น introvert เนี่ย มันก็ควรจะถูกแยกออกจากกันไปด้วย เนี่ย พอผมเปลี่ยนมุมมองตัวเองแค่นี้นะ มันก็เติมไฟเติมความหวังให้กับผมในการพยายามจะพัฒนาจุดอ่อนเรื่องนี้ได้เยอะมากๆเลย ทีนี้คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาอ้าง ไม่มีสิทธิ์มางอแงแล้วว่าโอ๊ยฉันเข้าหาคนไม่เก่งเพราะฉันเป็น introvert ฉันพูดไม่เก่งฉันทำไม่ได้หรอก ไม่ใช่ครับ มันจะไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปละ ที่คุณเข้าหาคนไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะคุณเป็น introvert แต่เพราะคุณขาดทักษะและทักษะมันฝึกฝนกันได้ ผมก็เคยเจออาจารย์เจอนักบรรยายหลายคนที่เขาเป็น introvert นะ แต่ว่าเขาสามารถพูดบรรยายต่อหน้าคนเป็นร้อยได้อย่างคล่องแคล่วเลยแล้วก็เดินไปจับมือไปทักทายคนใหม่ๆได้ปกติ เพียงแต่ว่าพอเขาทำเสร็จกลับบ้านไปเขาจะหมดแรงหมดพลังเลยต้องกลับไปชาร์จพลังคนเดียว หรือว่าผู้บริหารระดับสูงของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ออกไปเจอผู้คนออกไป network ออกไปหา connection มาให้บริษัท คนกลุ่มนี้หลายคนก็เป็น introvert นะ แต่ว่าเพราะหน้าที่เขาต้องทำแบบนั้น เขาก็เลยทำได้และก็ทำได้ดีด้วย เพียงแต่ว่าพอทำเสร็จเขาก็หมดพลังเลยต้องกลับมาชาร์จแบตเห็นไหมครับ คือมันมีตัวอย่างให้เห็นมากมายว่าจริงๆแล้ว introvert มันไม่ใช่ข้ออ้างในการที่คุณบอกว่าคุณเข้าหาคนไม่เก่งแล้ว มันคือทักษะต่างหาก คุณต้องยอมรับความจริงก่อนว่า คุณแค่ไม่มีทักษะนี้ คุณเลยทำไม่ได้ และคุณก็เอาความ introvert เนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการหลีกหนีความจริงมาตลอดว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันฝึกกันได้ ฉันแค่กลัวมันจนไม่เคยคิดจะฝึกเลยเพราะเราไม่ชอบ เอาแต่หลบอยู่หลังคำว่า introvert มาตลอด ทั้งๆที่ถ้าฝึกอันนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นทักษะที่พาคุณก้าวหน้าไปไกลมากๆเลย ก็เลยนำมาสู่ข้อถัดไปครับ ไม่ใช่เพราะฉันคุยไม่เก่ง ฉันเลยไม่เข้าหาคน แต่เป็นเพราะฉันไม่เข้าหาคน ฉันเลยคุยไม่เก่ง นี่คือคีย์หลักสำคัญที่ขัดขวางไม่ให้คนเติบโตในชีวิตเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะครับ เพราะมันคือการคิดเข้าข้างตัวเอง และหลอกตัวเองไม่ให้ไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตสักที ผมขอเรียกกฎข้อนี้ว่ากฎแห่งความย้อนแย้งแล้วกันนะครับ ตัวอย่างง่ายๆเลยนะ โอ้ยช่วงนี้สุขภาพไม่ดีเลยอ่ะ เดี๋ยวไว้สุขภาพดีแล้วค่อยไปออกกำลังกาย ทั้งที่จริงๆแล้วไม่ใช่สุขภาพดี <laughs> ค่อยออกกำลังกาย แต่มันคือออกกำลังกายแล้วสุขภาพจะดีใช่ไหมหรือแบบโอ้ยอยากเริ่มออมเงินนะอยากเริ่มลงทุนนะแต่ช่วงนี้ไม่มีเงินเลย ไว้มีเงินก่อนไว้รวยก่อนค่อยลงทุน แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ไว้รวยก่อนค่อยลงทุน แต่มันต้องลงทุนก่อน <laughs> ถึงจะรวยนึกออกไหมจะเล็กจะน้อยจะหลักร้อยหลักพันก็เริ่มไว้ก่อนดีกว่าไม่เริ่ม จะออกกำลังกาย ห้า นาที สิบ นาทีก็ดีกว่าไม่ออกไอ้เรื่องนี้ก็เหมือนกันแหละครับโอ้ยเพราะฉันเป็น introvert ฉันเข้าหาคนไม่เก่ง ฉันก็เลยไม่เข้าหาคน แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เพราะคุณเข้าหาคนไม่เก่ง เลยไม่เข้าหาคน แต่เพราะคุณไม่เข้าหาคน คุณเลยเข้าหาคนไม่เก่งเนี่ยครับมันคือกฎแห่งความย้อนแย้งครับมันคือเรื่องของการฝึกฝนเรื่องของการสะสมทักษะ แน่นอนว่ามันน่ากลัวมากครับแน่นอนว่ามันเครียดมันน่าวิตกกังวล กับการที่เราต้องไปทำอะไรที่เราไม่ชอบทำอะไรที่เราไม่ถนัดทำอะไรที่เราไม่เก่ง แต่ถ้าเราอยากเก่งขึ้นนะมันก็มีวิธีเดียวเท่านั้นแหละครับก็คือการเก็บชั่วโมงบิน การทำไปทั้งอย่างนั้นแหละทำไปทั้งๆที่ไม่เก่งนั่นแหละช่วงแรกมันก็จะยากมันก็จะอึดอัดหน่อย คุณจะต้องเผลอไปทำตัวน่าอายไปขายขี้หน้าใส่คนอื่น ไปทำตัวน่าอึดอัด อันนี้มันเรื่องปกติอยู่แล้วครับแต่ถ้าคุณไม่ทำมันคุณก็ไม่มีทางพัฒนาเลยใช่ไหมต้องทิ้งกฎแห่งความย้อนแย้งออกไปจากหัวก่อน แล้วเริ่มลงมือทำอะไรก็ได้สักที ไม่ใช่ว่าไว้คุยเก่งก่อนค่อยเข้าหาคน แต่มันต้องเข้าหาคนก่อนถึงจะคุยเก่งแค่นั้นเองครับข้อต่อไปนะครับเลิกคิดลบ ข้อนี้สั้นๆเลยครับคือคุณต้องจัดการความคิดของตัวเองได้ด้วย เรื่องคิดลบนะครับมันมาจากกฎย้อนกลับของมาร์คแมนสันที่เขียนหนังสือเรื่อง The Subtle Art of Not Giving a Fuck ที่เขาบอกไว้ว่าถ้าเราอยากมีความสุขให้เลิกบอกตัวเองว่าอยากมีความสุขเพราะอะไรเพราะสมองมันจะรับรู้อีกแบบหนึ่งครับและทำให้เรารู้สึกแย่ลงเพราะเวลาที่เราบอกว่าฉันอยากมีความสุข สมองจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากมีความสุขแสดงว่าตอนนี้ฉันไม่มีความสุขสิและตราบใดที่เรายังคิดอย่างนั้นอยู่ เราจะรู้สึกห่างเหินกับเป้าหมายนั่นเหลือเกินเพราะว่าเราได้แต่อยากอยากอยากแต่ไปไม่ถึงสักที เพราะฉะนั้นคล้ายๆกันครับการบอกกับตัวเองบ่อยๆว่าฉันอยากพูดเก่ง มันก็เท่ากับเป็นการบอกตัวเองว่าตอนนี้ฉันพูดไม่เก่งการบอกตัวเองว่ากลัวคนมองว่าเราน่าอึดอัดก็เหมือนกับการบอกตัวเองว่าเรามันน่าอึดอัดกลัวคนมองว่ากระจอกก็เท่ากับบอกตัวเองว่าเรากระจอกเพราะฉะนั้นข้อนี้สั้นๆครับเราต้องเลิกคิดลบ แล้วก็ระวังความคิดของตัวเองให้ดีด้วยไม่งั้นเดี๋ยวสมองจะทำเราซวยเอาข้อต่อไปนะครับทำความเข้าใจว่า ไม่มีใครแคร์เราขนาดนั้นครับ ข้อนี้ถ้าใครพอจำได้ผมเคยพูดเมื่อนานมาแล้วนะ เพราะหนึ่งในคำแนะนำที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้รับมาเกี่ยวกับการเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง ก็คือการเตือนตัวเองเสมอว่าไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้น คนส่วนมากสนใจแต่เรื่องของตัวเอง ลองสังเกตดูดีๆครับ ขนาดตอนที่คุณดูคลิปผมอยู่ คุณยังไม่ได้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ผมพูด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คุณอาจจะมีแวบไปคิดเรื่องเย็นนี้กินอะไรดี แวบไปคิดเรื่องงาน แวบไปคิดเรื่องประชุม คิดวางแผนในหัวไปด้วยว่าเฮ้ยเดี๋ยวดูอีกแป๊บนึงเดี๋ยวต้องออกไปรับลูกและและขากลับก็แวะซื้อกับข้าว หรือไม่ก็ฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยว่าเฮ้ยมันตรงกับชีวิตฉันยังไง ฉันจะเอาไปใช้กับชีวิตฉันยังไง แล้วก็จินตนาการภาพตัวเองกำลังฝึกฝนกำลังพัฒนาทักษะนี้ เวลาที่คุณไปพูดคุยกับคนอื่น มันก็เหมือนกันเลยครับ เขาไม่ได้มานั่งจ้องจับผิดมานั่งจี้คุณอยู่ในใจหรอกว่าไอ้หมอนี่มันพูดตะกุกตะกักไอ้หมอนี่มันแต่งตัวไม่ดีไอ้หมอนี่มันทำตัวเสลอพูดจาแปลกประหลาด มีแต่เราเนี่ยแหละครับที่คิดไปเองทั้งนั้น เขาก็ฟังเราเขาก็พูดคุยกับเราเหมือนคนปกติเนี่ยแหละ และในหัวของเขาเวลาที่คุยก็จะมีแวบไปคิดถึงเรื่องของตัวเองแวบไปคิดถึงเรื่องนู่นเรื่องนี้ หรือต่อให้คุณเผลอทำตัวน่าอายเผลอทำตัวน่าอึดอัดเผลอพูดจาแปลกๆไปจริงๆอะนะเขาก็เก็บไปคิดเต็มที่ไม่พ้นวันหนึ่งหรอกครับแต่เขาก็ลืมละแล้วก็กลับไปคิดถึงเรื่องตัวเองต่อเผลอแป๊บเดียวไอ้ช่วงที่คุยกันที่มันน่าอึดอัดเนี่ยจะกลายเป็นแค่ห้านาทีที่ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยกับชีวิตเขาแต่มันจะเป็นห้านาทีที่มีความหมายต่อคุณมากๆเพราะมันเป็นห้านาทีที่คุณได้ฝึกทักษะการพูดคุยกับคนได้พัฒนาตัวเองแทนที่จะมานั่งคิดมานั่งกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราจะตัดสินเรายังไงเวลาที่พูดคุยกันคุณลองสังเกตตัวเองแล้วก็ถามตัวเองก็ได้ครับว่าเวลาคุณคุยกับคนอื่นคุณได้มานั่งจับผิดมาตัดสินเขาเหมือนกับที่คุณกลัวเขามาทำกับคุณไหมล่ะถ้าคำตอบคือไม่มันก็เป็นไปได้สูงว่าคำตอบของเขาก็คือไม่เหมือนกันแล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นคุณจะกลัวจนตัวสั่นเวอร์วังไปขนาดนั้นทำไมถูกไหมครับขั้นตอนต่อไปนะครับเริ่มจากเล็กๆ เพราะเมื่อคุณเอาชนะ mindset ในข้อที่ผ่านมาได้แล้วนะ มันก็แทบจะเหมือนว่าคุณมาได้ครึ่งทางแล้วแหละครับ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะเอาชนะความคิดได้แล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถเดินเข้าไปหาคนแล้วก็พูดคุยได้คล่องทันที เพราะสุดท้ายเราก็ยังต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง และความเป็นจริงแรกสุดที่คุณจะเจอเลยหลังจากเอาชนะ mindset ได้ก็คือ เรายังไม่เก่ง <laughs> เรายังห่วยในทักษะนี้อยู่ เพราะฉะนั้นอาจจะเริ่มจากอะไรที่เล็กที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดก่อนครับ และในกรณีของผมสิ่งที่ผมใช้ก็คือการพูดกับตัวเองนะครับ ผมก็หยิบมือถือขึ้นมาครับ หยิบมือถือขึ้นมาเปิดกล้องแล้วก็ตั้งเอาไว้นะ แล้วก็อัดคลิปพูดกับตัวเองเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นให้ตัวเองฟัง เล่าสิ่งที่ตัวเองสนใจ เล่าสิ่งที่อยากทำ เล่าสิ่งที่ภูมิใจ เล่าเป้าหมาย เล่าความฝัน เล่าเรื่องที่เครียด เล่าเรื่องงานอดิเรก เล่าไปเรื่อยๆครับ พูดไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันแบบไม่มี topic ตายตัว แต่ฉันอยากจะฝึกพูดคุยกับคนอื่นนี่ ฉันอยากจะพูดคุยกับคนอื่นเก่งขึ้น ฉันจะฝึกพูดกับตัวเองทำไม คำตอบก็คือ <laughs> ไม่มีใครห้ามครับ ถ้าคุณไหวคุณอยากจะไปคุยกับคนอื่นตั้งแต่เริ่มเลย คุณก็จัดเลย คุณก็เอาเลย ไม่มีใครว่าครับ เพียงแต่ว่าผมตอนนั้นผมไม่เก่งเลยจริงไงก็เลยเริ่มจากคุยกับตัวเองก่อน แต่ถ้าคุณยังเพิ่งเริ่มต้นมากๆ ยังกลัวมากๆอยู่เนี่ย อยู่ๆจะให้ไปคุยกับคนแปลกหน้าเลยแล้วมันเป็นลมต่อหน้าเขาจะทำยังไง ผมก็เลยเสนอวิธีที่ง่ายที่สุดอย่างเช่นการคุยกับตัวเองก่อน ซึ่งรู้ไหมครับว่าการทำแบบนี้มันช่วยอะไร การทำแบบนี้มันช่วยให้เราได้ฝึกสองอย่างครับ อย่างแรกก็คือ ฝึกพูดนู่นพูดนี่ให้มันเข้าปากให้มันคล่อง ยิ่งทำเยอะยิ่งทำบ่อยเราจะได้แก้อาการพูดตะกุกตะกักพูดวนไปวนมา เราก็อัดวิดีโอพูดแบบไม่ต้องมีสคริปต์นี่แหละพูดอะไรก็พูด เพราะในสถานการณ์จริงมันจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ มันจะไม่มีสคริปต์มันต้องนึกอะไรออกแล้วก็พูดนึกอะไรออกแล้วก็คุย และคนที่ยังไม่เก่งเรื่องการคิดไอเดียการพูดขึ้นมาสดๆเนี่ยพอไปสถานการณ์จริงอาจจะยืนเงียบจนน่าอึดอัดได้ แต่ถ้าเราเล่าเรื่องของตัวเองจนชินเล่าบ่อยๆว่างานอดิเรกของเราคืออะไร เวลาโดนถามว่างานอดิเรกคืออะไรจะได้ตอบได้ไม่มายืนน้ำลายยืดนั่งนึกเราเคยพูดบ่อยๆว่าปีนี้เป็นยังไงบ้าง เวลาโดนถามว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างเราจะได้พูดได้เลยไม่ต้องมานั่งนึกเนี่ยครับก็คือฝึกพูดเองไปก่อนให้มันเข้าปากเราให้มันคล่อง แล้วเหตุผลที่สองครับของการฝึกพูดกับตัวเองคือ ช่วยให้เราได้ฝึกสังเกตว่าคนเราชอบเล่าเรื่องอะไร เพราะหนึ่งในเคล็ดลับที่ทำให้คุณเข้ากับคนอื่นได้ดีขึ้นนะครับคือการถามคำถามเขาแล้วให้เขาเล่าเรื่องของตัวเอง แต่ทีนี้ปัญหาที่หลายคนที่เข้าสังคมไม่เก่งเจอคือแล้วฉันจะถามคำถามอะไรดีล่ะ เพราะฉะนั้นการฝึกพูดกับตัวเองบ่อยๆครับจะทำให้เราสังเกตตัวเองได้ว่าเออตอนเราอัดคลิปเราชอบพูดเรื่องนี้บ่อยๆนะหรือเฮ้ยตอนเราอัดคลิปเนี่ยเวลาที่เล่าเรื่องนี้เราเล่าสนุกมากเลยเราเล่าเพลินมากเลยเราดีใจที่ได้พูดเรื่องนี้มากๆเลยทุกครั้งที่เล่าเรื่องงานอดิเรกเราจะสนุกมากเลยทุกครั้งที่เล่าเรื่องงานเราจะตื่นเต้นมากเลยทุกครั้งที่เล่าเรื่องครอบครัวเราจะอินมากๆเลยอะไรแบบนี้คือเราอาจจะสังเกตตัวเองได้ไงและพอเราสังเกตได้ว่าเรื่องอะไรที่เราเล่าแล้วสนุกมันก็อาจจะพอเดาได้สักนิดนึงว่าคนอื่นเขาอาจจะอยากเล่าเรื่องนั้นเหมือนกันหรือว่าพูดเรื่องนั้นแล้วสนุกเหมือนกันมันอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่มันก็มีความเป็นไปได้อยู่บ้างและเราก็เก็บไอ้หัวข้อพวกนั้นแหละเป็นหัวข้อในการไปถามคำถามเขาอย่างน้อยก็ดีกว่าการยืนเอ๋อไม่มีคำถามไปถามไม่มีเรื่องไปชวนคุยเพราะฉะนั้นการฝึกแบบนี้ครับจะช่วยให้เราทั้งเล่าเรื่องตัวเองได้เก่งขึ้นและมีคำถามไปชวนคนคุยมากขึ้นเผื่อใครยังไม่รู้ตอนนี้ช่องของเรามีหนังสือแล้วนะครับจากที่ผมทำคอนเทนต์ด้านพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางการเงินไปด้วยเนี่ยทำให้ผมมีโอกาสได้คุยกับคนเก่งๆหลายคนแล้วสิ่งที่ผมสังเกตได้นะครับก็คือคนที่เขาประสบความสำเร็จมากกว่าคนทั่วไปเนี่ยเขามีสี่ข้อนี้ครับหนึ่งเขามี mindset ที่ถูกต้อง สอง เขาเข้าใจการทำงานของความสำเร็จ สาม เขาลงมือทำแบบที่คนส่วนน้อยทำ และ สี่ ครับ เขาจัดการเงินตัวเองได้เป็นอย่างดี ซึ่งทั้ง สี่ ข้อนี้ผมสรุปไว้ให้ในหนังสือเล่มนี้แล้วครับ Above Average วิธีปลดล็อกศักยภาพและกลายเป็นคนเหนือค่าเฉลี่ย หนังสือที่รวบรวมบทเรียนทั้งจากตัวผมเองและคนเก่งๆคนอื่นมากถึง สี่สิบเอ็ด บทเรียน เพื่อให้คุณเข้าใจว่าคนที่เขาสำเร็จกว่าคนทั่วไปเขาทำยังไงกัน ก็หาซื้อได้ที่ ซี เอ็ด ทุกสาขาแล้วก็ร้านหนังสือทั่วไปเลยนะครับ หรือใครสะดวกสั่งออนไลน์ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปรวมกับลิงก์อื่นๆแล้วกันนะอ่ะไปดูคลิปกันต่อ ทีนี้ต่อไปก็คือเพิ่มความท้าทายครับเพราะพอเราเริ่มพูดได้คล่องแล้ว จะให้พูดคนเดียวไปตลอดมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มไปคุยกับคนอื่นจริงๆครับ ซึ่งวิธีที่ผมใช้เองตอนฝึกนะครับคือมี สี่ ระดับ ระดับแรกก็คือไปคุยกับคนที่รู้จักอยู่แล้ว ก็คือไปนัดเจอเพื่อนนัดกินข้าวนัดเที่ยวนี่แหละ แล้วก็พยายามมีส่วนร่วมในวงสนทนามากขึ้น แทนที่จะนั่งเงียบๆก็ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านมากขึ้นหน่อย <laughs> ถามคำถามมากขึ้นหน่อย ตรงนี้มันจะง่ายที่สุดครับ เพราะเป็นคนที่เราคุยด้วยมาตลอดอยู่แล้ว เราไม่ต้องบอกเขาก็ได้ว่าเราฝึกอยู่ เราก็ทำตัวปกตินี่แหละ แต่ก็พยายามสังเกตไปด้วยว่าไอ้เพื่อนเราที่มันคุยเก่งๆเนี่ยมันทำตัวยังไง มันทำอะไรมันชวนคุยอะไรบ้างมันถามอะไรบ้างมันแซวเรื่องส่วนตัวคนอื่นยังไงให้เขาไม่รู้สึกโกรธมันใช้น้ำเสียงโทนสูงโทนต่ำยังไงแล้วเราก็ฝึกไปด้วยพลางๆเนี่ยแหละครับฝึกไปด้วยแบบเนียนๆแบบเล็กๆน้อยๆหรือเวลาครอบครัวผมต้องกลับบ้านไปหาญาติๆที่ต่างจังหวัดใช่ไหมเวลานัดเจอกันพวกลุงป้าน้าอาพี่น้องเนี่ยเขาก็จะคุยกันเสียงดังเลยผมก็จะคอยอยู่เงียบๆเมื่อก่อนทีนี้ผมก็ลองพยายามเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปคุยด้วยมากขึ้นถึงแม้จะไม่มีอะไรให้คุยก็พยายามหาเรื่องคุยให้ได้นิดๆหน่อยๆเดินไปถามเฮ้ยมีอะไรให้ช่วยไหมเดินไปถามว่าวันนี้ทำอะไรอยู่นั่งกินหมูกระทะด้วยกันก็ทักขึ้นมาแบบเฮ้ยอันนี้ไหม้แล้วเฮ้ยอันนี้เติมไหมเฮ้ยน้ำแข็งหมดแล้วอันนี้เราไม่ได้คุยกับใครแต่เราฝึกพูดมีส่วนร่วมในบทสนทนามากขึ้นส่วนระดับที่สองนะครับตรงนี้คือการเอาชนะความกลัวในการเปิดบทสนทนากับคนแปลกหน้าอันนี้อาจจะฟังดูแปลกนะครับแต่สิ่งที่ผมทำก็คือถามทางครับเพราะจุดประสงค์ของระดับเนี้ยเรายังไม่ต้องชวนคุยหรอกแต่เราแค่อยากจะเอาชนะความกลัวนะครับในการเข้าไปคุยกับคนแปลกหน้าแบบเปิดประโยคเปิดบทสนทนาเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนตอนที่ผมฝึกนะครับเวลาที่ผมไปห้างผมก็จะฝึกด้วยการเดินไปถาม security นะครับว่าเฮ้ยพี่ธนาคารอยู่ตรงไหนครับเฮ้ยพี่ห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับเฮ้ยพี่ร้านนู้นร้านนี้อยู่ตรงไหนครับหรือเวลาเดินซื้อของใช่ไหมเข้าร้านหนังสือเข้าร้านนู้นร้านนี้ก็จะเดินไปถามพนักงานว่ามีอันนี้ไหมครับเฮ้ยอันนี้อยู่ตรงไหนนะครับเฮ้ยพี่ช่วยหาอันนี้หน่อยนะครับซึ่งเอาจริงๆอะไรพวกนี้ถ้าถามว่าหาเองได้ไหมคำตอบคือหาได้ใช่ไหมเดินวนไปเรื่อยๆมันก็เจออยู่แล้วเพราะถ้าเป็นผมสมัยก่อนตอนที่ยังไม่ฝึกเนี่ยผมก็เดินเรื่อยๆจนเจอเองไม่เคยไปทักใครหรอกแต่ในกรณีนี้คือเราตั้งใจเพื่อมาฝึกไงจุดประสงค์ของเราไม่ใช่หาของไม่ใช่หาห้องน้ำแต่เป็นการรวบรวมความกล้าในการเปิดบทสนทนากับคนแปลกหน้าซึ่งในกรณีนี้ก็คือพนักงานในห้างหรือในร้านต่างๆนี่แหละกลายเป็นเหยื่อของผมในการฝึกเวลาผมไปกินข้าวในร้านอาหารแล้วเขาจะมีพวกโปรโมชั่นใช่ไหมที่เป็นแบบ standee ตั้งๆไว้ที่ริมโต๊ะอย่างเงี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็จะหยิบมาดูเองหยิบมาอะไรเองในช่วงที่ฝึกนะครับผมก็จะหยิบมาแล้วก็ถามเขาเลยเฮ้ยพี่อันนี้คืออะไรนะครับเล่าให้ฟังหน่อยแต่พอเขาเล่ามาสุดท้ายเราก็ไม่เอาใช่ไหมเราก็กินเหมือนปกติแต่ว่าแค่อยากฝึกถามอยากฝึกพูดแค่นั้นเองส่วนระดับที่สามนะครับจะเริ่มยากขึ้นมาแล้วคือการทักคนที่เคยเห็นหน้ากันแต่ไม่สนิทเช่นเพื่อนที่มหาลัยเพื่อนที่โรงเรียนที่เคยเห็นหน้ากันบ้างรู้นะว่าอยู่ชั้นเดียวกันรู้นะว่าอยู่แบบว่าใกล้ๆกันคณะเดียวกันแต่ไม่ค่อยได้คุยกันหรือไม่เคยคุยกันเลยเพราะอยู่คนละกลุ่มหรืออย่างผมก็อาจจะเป็นพี่ที่ทำงานใช่ไหมที่เขาอยู่แผนกอื่นน้องๆที่ทำงานที่เขาอยู่แผนกอื่นเราอาจจะเคยคุยกันในอีเมลใช่ไหมเคยเข้าประชุมด้วยกันแต่ว่าไม่เคยไปทักทายพูดคุยกันจริงๆสักทีผมก็จะลองหาโอกาสที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ยเดินเข้าไปทักเดินไปถามชื่อเอ้ยงานพี่เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้งานเป็นยังไงพี่ทำอะไรบ้างครับงานหนักไหมครับช่วงนี้โหพี่งานผมเอาเรื่องเลยช่วงปลายปีเนี่ยแล้วก็เล่าเล่าเล่าชวนคุยไปตรงนี้จะยากและยากแบบยากเลยอ่ะเพราะมันไม่ใช่แค่การถามทางถามโปรโมชั่นแล้วก็จบบทสนทนาแต่มันต้องมีการชวนคุยมี small talk เกิดขึ้นกันจริงๆอันนี้โคตรน่าอึดอัดในช่วงแรกๆแต่ว่าเราจะได้พัฒนาเยอะขึ้นมากเลยเหมือนกันแล้วระดับที่สี่นะครับระดับสุดท้ายอันนี้โหดมากคือการไปคุยกับคนแปลกหน้าจริงๆเลยระดับที่สามเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นหน้ากันผ่านๆใช่ไหมแต่ระดับที่สี่เนี่ยคือหาเพื่อนใหม่เลยครับมันยากมันหินที่สุดแล้วเพราะตรงนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องของการชวนคุยแล้วครับเราต้องฝึกเปิดบทสนทนาต้องฝึกแนะนำตัวเองสั้นๆด้วยอย่างที่ผมทำเนี่ยคือผมพยายามจะหาเพื่อนให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งคนในทุกๆคลาสที่ไปเรียนเพราะผมชอบลงคอร์สเรียนนู่นนี่นั่นชอบไปงานสัมมนาไปงานต่างๆอยู่แล้วเนาะแล้วเมื่อก่อนก็เข้าไปฟังเพื่อเอาความรู้อย่างเดียวล้วนๆแล้วก็กลับไม่คุยกับใครเลยแต่ตอนนี้จะพยายามเข้าหาคนเข้าไปทักทายทำความรู้จักอย่างน้อยให้ได้สักหนึ่งคนให้ได้โดยมีโจทย์ก็คือต้องรู้ชื่อรู้ว่าเขาทำงานอะไรเวลาว่างทำอะไร ทำไมถึงมาเรียนคลาสนี้และต้องได้แลก contact อันนี้คือยากที่สุดแล้วนะในความคิดผมยากมากๆเลยจนแบบทุกวันนี้เนี่ยผมก็ยังถือว่าตัวเองไม่คล่องเลยนะยังเกรงๆอยู่เลยบางทีไปเรียนคลาสบางคลาสผมยังไม่ได้เพื่อนกลับมาเลยเพราะว่ากลัวมากๆแต่ก็พยายามฝึกฝนพัฒนาไปเรื่อยๆครับเพราะว่าไอ้ทักษะการหาเพื่อนใหม่ทักษะการเข้าสังคมเนี่ยเออมันก็ยากจริงๆแหละแต่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆเพราะตั้งแต่ผมเริ่มเก่งทักษะนี้ขึ้นนะผมก็ได้โอกาสดีๆในชีวิตเนี่ยเพิ่มเข้ามาเยอะขึ้นมากเลยครับทีนี้ถ้าเกิดใครเอาสูตรนี้ไปใช้แล้วก็กำลังฝึกขึ้นทีละระดับทีละระดับนะระดับที่ยากที่สุดคือระดับที่สี่ใช่ไหมและวิธีที่ทำให้มันง่ายขึ้นคือการสนใจในตัวอีกฝ่ายให้มากๆครับนี่เป็นหนึ่งในคำแนะนำที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้มาเกี่ยวกับการเข้าหาผู้คนเลยซึ่งแน่นอนว่ามาจากไอ้หนังสือวิธีชนะมิตรและจูงใจคนเนี่ยแหละย้ำอีกทีว่าลิงก์อยู่ใต้คลิปนะมันคือเรื่องของการสนใจในตัวอีกฝ่ายครับเพราะส่วนมากเวลาที่เรากลัวการเข้าหาผู้คนนะปัญหาคือเพราะเราไม่รู้จะชวนคุยอะไรดีและข้อนี้เนี่ยแหละครับจะช่วยปลดล็อกปัญหานั้นได้สิ่งที่ต้องทำก็คือการสนใจในตัวอีกฝ่ายและสนใจอย่างจริงจังที่เราไม่รู้จะชวนอะไรดีเพราะส่วนมากเรามัวแต่คิดถึงเรื่องตัวเองไงครับถ้าในหัวเรามีแต่ฉันจะคุยอะไรดีเราจะดูน่าอึดอัดไหมฉันจะทำตัวน่าอายหรือเปล่าเนี่ยอะไรแบบเนี้ยพอเราคิดถึงแต่เรื่องแบบนี้มันก็ไม่มีพื้นที่ในสมองไปชวนเขาคุยสิใช่ไหมเราต้องสนใจในตัวอีกฝ่ายมากขึ้นครับเขาแต่งตัวเป็นยังไงบ้างเขาทำงานอะไรทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ทำไมถึงมาอยู่งานนี้เนี่ยพยายามตั้งคำถามในหัวเยอะๆสงสัยสนใจในตัวเขาเยอะๆได้ข่าวเรื่องงานนี้ได้ข่าวเรื่องกิจกรรมนี้มาจากไหนหรือว่ามากับใครใครชวนมาครับงานอดิเรกคืออะไรพักอยู่แถวไหนเนี่ยอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องชวนคุยได้หมดเลยครับคือเราเราต้องชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ยแหละเอาง่ายๆสนใจในตัวเขาเยอะๆและถามคำถามปลายเปิดออกไปครับอย่าถามคำถามที่คำตอบเป็นแค่ใช่กับไม่แต่เป็นคำถามที่ทำให้เขาได้เล่าเรื่องและพอเขาเริ่มเล่าเรื่องของเขาออกมาปุ๊บเราก็ตั้งใจฟังนี่คือขั้นตอนอันทรงพลังที่ทำให้คุณไม่หมดเรื่องชวนคุยครับตั้งใจฟังจับประเด็นและหาเรื่องที่จะชวนคุยต่อจากเรื่องที่เขาเล่าอ่ะสมมติผมเข้าไปเรียนในคอร์สเรื่องความเป็นผู้นำใช่ไหมในคลาสมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนผมเจอพี่คนหนึ่งเฮ้ยสบโอกาสพอดีเลยคนนี้ยืนกดกาแฟอยู่คนเดียวเฮ้ยได้จังหวะแล้วก็เดินเข้าไปเลยสวัสดีครับพี่ผมแน็กนะครับเป็นที่ปรึกษาทางการเงินพอดีเห็นพี่แล้วรู้สึกมีออร่าอะไรไม่รู้น่าสนใจมากเลยอยากเข้ามาแนะนำตัวอันนี้พี่ชื่ออะไรทำงานอะไรนะครับอ่ะเขาก็เล่ามาอ๋อพี่เนี่ยพี่ทำอสังหาน่ะอ่ะเราก็ฟังแล้วเฮ้ยเขาทำอสังหาหาจุดถามต่อเฮ้ยโคตรเจ๋งกับพี่ทำอสังหาเลยเหรออันนี้คือมันเกี่ยวกับยังไงครับเป็นปล่อยเช่าหรือว่าสร้างบ้านขายหรืออะไรเล่าให้ผมฟังหน่อยครับพี่เขาก็เล่าเล่าอ๋อพี่สร้างบ้านขายนะแต่ก็มีส่วนของนายหน้าด้วยนู่นนี่นั่นเล่าเล่าเล่ามาเราก็แบบโอ้สเกลใหญ่เลยนี่หว่าแสดงว่าต้องมีทีมงานใช่ไหมพี่ใช่ใช่พี่มีทีมงานอยู่สี่สิบคนเนี่ยถึงว่าดิพี่เลยมาเรียนคอร์สผู้นำอันนี้แล้วอย่างนี้พี่คิดว่าพี่จะเอาที่เรียนมาเนี่ยไปใช้ได้ไงบ้างครับเผื่อผมมีไอเดียไปใช้ของผมบ้างเนี่ยคิดอะไรไม่ออกก็วกเข้าเรื่องที่ทั้งเราและเขามีประสบการณ์ร่วมกันก็คือคอร์สเรียนในวันนี้อ่ะแล้วก็เล่าแล้วก็ชวนคุยแล้วก็ถามแล้วก็ฟังแล้วก็ชวนคุยต่อแล้วก็ถามแล้วก็ฟังแล้วก็เล่าต่อพอเรื่องคุยมันเริ่มหมดหรือเราเริ่มรู้สึกว่าเรารบกวนเวลาเขามากเกินไปแล้วอ่ะก็ขอแลก contact ไว้แล้วก็แยกย้ายกันซึ่งส่วนมากผมก็จะแลกเป็น Facebook หรือไม่ก็ Instagram เนาะใช่ไหมเพราะมันได้เห็นชีวิตกันมันได้เห็นโพสต์เห็นนู่นเห็นนี่ถ้าแลกไลน์แลกเบอร์เฉยๆเนี่ยมันไม่เห็นชีวิตประจำวันมันไม่มีเรื่องให้ชวนคุยเนี่ยครับคือการตั้งใจฟังการสนใจในตัวอีกฝ่ายที่จะทำให้เรามีเรื่องคุยกับคนได้เยอะขึ้นมากๆซึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆครับบางทีสถานการณ์แต่ละครั้งมันก็แตกต่างกันไป บางครั้งก็ทำได้ดี บางครั้งก็ทำได้ไม่ดีเราก็แค่พัฒนาปรับปรุง เพราะมันไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราเข้าไปทักเข้าไปถามคำถามคุณแล้วเขาพร้อมที่จะเล่าเรื่องเขาให้เราฟังหรือบางคำถามเขาอาจจะไม่สะดวกที่จะเล่าก็ได้ หรือบางทีเราเข้าไปทักคนที่เขาเข้าหาคนไม่เก่งเหมือนกันนี่ก็ยืนตะกุกตะกักเออทั้งคู่เลยก็มี หรือบางทีดีไม่ดีเข้าไปทักคนที่เขาเป็น extrovert ใช่ไหมอยู่ๆเขาก็กลายเป็นชวนเราคุยเองขึ้นมาซะงั้นอ่ะทีนี้คุยสนุกคุยได้ยาวเลย สถานการณ์มันจะมีหลากหลายรูปแบบมากครับเราก็แค่ต้องฝึกรับมือเก็บประสบการณ์เก็บชั่วโมงบินไปเรื่อยๆ และผมพูดจริงๆนะว่าใน process เนี้ยไอ้ส่วนการชวนคุยถามคำถามเนี่ย <laughs> ไม่ยากหรอกครับ ส่วนที่ยากที่สุดคือการเข้าไปแนะนำตัวเองเข้าไปเปิดบทสนทนานี่แหละในมุมผมนะ ยากที่สุดและยากกว่าชวนคุยอีกด้วยซ้ำทุกวันนี้ผมเองก็ยังเกรงอยู่เลย แต่ว่าแค่นั้นแหละฝึกไปเรื่อยๆ ทีนี้ต่อไปนะครับก็คือการเพิ่มความมั่นใจในตัวเองด้วยผลงาน นี่เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้รับเลยนะ เวลาที่เราชอบบ่นว่าเราไม่มั่นใจในตัวเอง เราไม่กล้าทำสิ่งนู้นสิ่งนั้น เพราะเรารู้สึกไม่มั่นใจ แต่ทันทีที่เราบ่นแบบนี้ <laughs> ไอ้กฎแห่งความย้อนแย้งมันก็กลับมาทำงานอีกรอบ เพราะการอ้างว่าไม่มั่นใจเนี่ยมันไม่ใช่ข้ออ้างที่ดีเลยครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเก่งขึ้น เพราะความเป็นจริงมันไม่ใช่ว่ามั่นใจก่อนค่อยลงมือทำแต่เป็นการลงมือทำก่อนถึงจะมั่นใจ ถ้าเราเอาแต่กลัวหลบอยู่หลังข้ออ้างไม่เก็บชั่วโมงบินเลย แบบนี้เมื่อไหร่จะมั่นใจ Alex Hormozi นะครับคนนี้ผมชอบมากเขาเคยบอกไว้ว่า you don't build confidence you build evidence การสร้างความมั่นใจมันไม่มีอยู่จริง มันมีแต่การสร้างผลงานเท่านั้นแหละ ลงมือทำทั้งๆที่ยังห่วย ลงมือทำทั้งๆที่ยังอึดอัด ลงมือทำทั้งๆที่ยังเกรง ตอนที่คุณเข้าไปทักคนที่หนึ่งคุณอาจจะเป็นไอ้ขี้แพ้ เข้าไปทักคนที่สองคุณอาจจะเป็นไอ้ตัวประหลาด พอเข้าไปทักคนที่ห้าคุณอาจจะเริ่มทำตัวน่าอึดอัด พอเข้าไปทักคนที่ยี่สิบคุณอาจจะกลายเป็นคนทั่วไปละ เข้าไปทักคนที่ห้าสิบคุณอาจจะกลายเป็นคนอัธยาศัยดี และพอเข้าไปทักคนที่ร้อยคุณอาจจะกลายเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ได้ตอนนั้น มันไม่มีทางอื่นเลยครับ นอกจากการทำไปเรื่อยๆ เอาชนะความกลัวและเก็บชั่วโมงบิน การปลุกพลังมันไม่เคยยั่งยืนครับ การพูดหน้ากระจก การเขียนลงกระดาษ การปลุกพลังตัวเอง ชื่นชมตัวเองว่าฉันมั่นใจในตัวเอง อะไรแบบเนี้ยมันมาแป๊บเดียวแล้วก็หายไป ผลงานต่างหากครับ ผลงานที่จับต้องได้ที่จะอยู่ตลอดกาลและทำให้เรามั่นใจขึ้นจริงๆ ผมเองทุกวันนี้เวลาออกไปพบลูกค้า เวลาไปวางแผนการเงิน มันก็ยังมีเกรงอยู่เลยครับ ถ้าเจอกันครั้งแรกหรือว่าเจอกันแค่ไม่กี่ครั้ง เวลาไปเรียนคลาสต่างๆ แล้วต้องหาเพื่อนใหม่เนี่ยผมก็เกรงจนคอแห้งไปหมด ผมก็ตื่นเต้น หรือเวลาไปออกรายการนู้นรายการนี้เวลาไปบรรยาย มันก็ไม่ใช่ไม่กลัว มันตื่นเต้น มันเกรงจะตาย แต่ถ้าไม่สู้กับมัน มันก็ไม่มีทางจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนสำคัญเลยครับ อย่าไปตั้งเป้าว่าฉันจะสร้างความมั่นใจ แต่ตั้งเป้าว่าฉันจะสร้างผลงานดีกว่า เพราะการสร้างความมั่นใจที่ดีสุด คือการลงมือทำเยอะๆ จนกว่าคุณจะมั่นใจ และในเมื่อคุณจะต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้เลยก็คือ ฝึกให้อภัยตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันจะออกมาห่วยแตกอยู่แล้ว นี่เป็นสิ่งที่ห้ามไม่ให้เกิดขึ้นไม่ได้เลย ครั้งแรกๆมันจะน่าอับอาย มันจะน่าขายขี้หน้า มันจะออกมาน่าอึดอัด มากๆ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น และคุณต้องยอมให้มันเกิดขึ้นด้วย เพราะอันนี้มันเป็นทางผ่านในการพัฒนาใช่ไหมถ้ามันออกมาแย่และคุณยิ่งด่าตัวเอง ยิ่งกดตัวเอง คุณจะเอาแรงใจจากไหนมาลองซ้ำไปซ้ำมาอีกครั้งจนเก่งขึ้นถูกไหมครับ คุณต้องฝึกให้อภัยตัวเองให้เป็นนิสัย ฝึกบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันกำลังเก่งขึ้นเฮ้ยครั้งหน้าเอาใหม่ ฝึกบอกตัวเองว่าครั้งนี้มันห่วย แต่มันไม่ได้หมายความว่าฉันเป็นคนห่วย มันแค่หมายความว่าครั้งนี้ครั้งเดียวมันห่วย เราก็แค่ลองใหม่ลุยใหม่ไปเรื่อยๆ ผิดพลาดก็ให้อภัยตัวเอง วิเคราะห์ ปรับปรุง จับทางให้ได้ มันจะไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายเลยครับ อันนี้ผมยืนยันได้เพราะทุกวันนี้ก็ยังแบบว่าอึดอัดกับมันอยู่ แต่ผมยืนยันเลยว่าทักษะการเข้าหาผู้คน การสร้าง connection เนี่ย เป็นหนึ่งในทักษะที่คุ้มค่ามากๆ ที่จะฝึกให้เก่งในชีวิตนี้ครับ ผมเองก็ยังฝึกฝนอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครเจอผมที่งานบรรยายที่นู่นที่นี่ที่นั่นก็เข้ามาทักเข้ามาชวนคุยกันได้เลย ถือว่าเราจะได้ต่างคนต่างฝึกกันทั้งคู่เนาะ ย้ำอีกทีนะครับว่าหนึ่งในตำราหลักที่ช่วยผมในเรื่องนี้มากๆ และก็เป็นแก่นหลักของคลิปนี้ด้วยก็คือเล่มนี้ครับ How to Win Friends and Influence People นะครับ วิธีชนะมิตรและจูงใจคน เป็นตำราอายุร้อยปีที่ทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่อย่างน่าเหลือเชื่อ และเป็นอีกหนึ่งเล่มที่อยากให้ทุกคนได้อ่านสักครั้งในชีวิตครับ เพราะมันจะมีเนื้อหาอย่างอื่นอีกเยอะเลยครับที่ยังไม่ได้มาเล่า ทั้งวิธีทำให้คนชอบ วิธีทำให้คนสนใจเรา ให้คนคุยกับเราและรู้สึกดีอยากช่วยเหลือ หรือโน้มน้าวให้เขาทำตามที่เราต้องการอย่างเต็มใจ หรือต่อให้คุณไม่อ่านนะ <laughs> เอาจริงแค่ซื้อไว้ครอบครองซื้อไว้สะสมก็ยังดีครับเพราะมันเป็นเล่มระดับตำนานเลยเล่มนี้ผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะกันนะครับก็ไปกดสั่งมาไว้เป็นของตัวเองได้เลยและถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะแต่ถ้าใครยังไม่สะใจนะครับผมแนะนำให้ดูคลิปที่ผมมาเล่าให้ฟังว่าคนรวยเขามี mindset ในการจัดการเงินยังไงจากการไปคุยกับคนรวยมาจริงๆสามารถคลิกที่คลิปที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย